สวัสดีครับทุกคน Hello everyone welcome to my channel HONGTAE Style Reaction นะครับ คลิปนี้ HONGTAE Style จะมา reaction เพลงของน้องๆวง โฟร์ อีฟ นะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่มีแฟนคลับแนะนำเข้ามาให้ HONGTAE Style Reaction นะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่มีชื่อว่าหยดน้ำตาหรือว่า Tears เป็นเพลงที่ปล่อยมาเมื่อ สิบ กว่าวันที่แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยยอดวิว สี่จุดสอง ล้านวิวแล้วนะครับ ถือว่าเป็นเพลงมาแรงในตอนนี้เลยนะครับสำหรับเพลงหยดน้ำตาเนี่ยถ้าใครแฟนคลับของ โฟร์ อีฟ เนี่ยด้อม โฟร์ อีฟ เนี่ยฟังแล้วก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยว HONGTAE Style จะมา reaction ใครที่ยังไม่ได้ดูก็มาดูพร้อมกันนะครับ ฝากกดติดตามน้องๆวง โฟร์ อีฟ ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม HONGTAE Style ด้วย เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ไป หยดน้ำตา โฟร์ อีฟ นะฮะ ส่วนตัวชอบอ่าน้องหมายนะฮะ อันนี้ถ่ายที่แบบริมทะเลเลยนะฮะ
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ไม่ได้คิดถึงเธอทุกครั้งที่
น้องๆมีความแบบพัฒนาขึ้นเนาะ เรามาดูกันนะเพลงนี้จะเป็นไง
และไม่ได้ฝันถึงเธอทุกทุกคืน
อืมอ่ะ
ก็คิดว่าดีขึ้นแล้
มาเฮนน่า
ว จนบางงานที่เราได้มาพบเธอ
ผมอาจจะไม่รู้จักทุกคนนะ แต่รู้แบบอย่างน้อยก็แบบ เออ เราก็ติดตามเพลงเขาอยู่อะไรเงี้ย
เหมือนว่าวันนี้น้ำตาฉันจะไหล
แต่แบบไม่ได้เป็นแฟนคลับเป็นด้อมโดยตรง
อยากหยุดมันเอาไว้ที่ดวงตา
เนี่ยเสียงดีอะ
จะไม่ให้มันไหลลงตรงหน้า ต้องทำไงเมื่อเธอนั้นหันมาได้แค่มองขึ้นฟ้าหยดน้ำตา
โจลิน
ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อน และอยากจะร้องเคยร้องให้หมดใจ
คือเป็นแบบ T-pop ที่ตอนนี้เนี่ย กำลังมาแรงนะฮะ
น้ำตา
โฟร์ อีฟ เนี่ย
ช้าๆลงหน่อยเพราะฉัน
น้องโฟ น้องเฮนน่า คนลาวนะฮะ
รู้ว่าที่แล้วมา ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันลืมเธอ
เชื่อว่าหลายคนน่าจะแบบภูมิใจกับ
คงเป็นเพราะแรงโน้มถ่วง
โฟร์อีฟ นะ
ที่ทำให้น้ำตาฉันร่วงหล่นลงมาแตกสลายลงไป อย่างที่ฉันแตกสลายไปทั้งหัวใจ ก็ไม่ต้องบอกที่เป็นอย่างนี้มันเป็นเพราะใคร
อืม
ฉันไม่โทษหรอกที่เธอทำฉันไม่ต้องเสียใจ
เสียงน้องๆดูแบบทรงพลังนะคือแบบ
แค่ในตอนนี้ก็ยังเป็นฉันที่ลืมไม่ได้
เห็นได้ชัดว่าเนี่ยแหละคือศิลปินที่แท้จริง
เหมือนเดินมาตั้งไกลสุดท้ายเดินกลับไปเริ่มใหม่อยากหยุดมันเอาไว้ที่ดวงตา จะไม่ให้มันไหลลงตรงหน้า
acting ก็ดี
ต้องทำไงเมื่อเธอนั้นหันมา
โจริน
ได้แค่มองขึ้นฟ้าหยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อน และอยากจะร้องคือร้องให้หมดใจน้ำตา ช้าๆลงหน่อยเพราะฉันยังไม่กล้า
ถือว่าเจ็ดคนเนี่ย
ให้เธอได้รู้ว่าที่แล้วมา
เขาก็จะมีแบบท่อนแต่ละท่อนของแต่ของแต่ละคนนะครับ
ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันลืมเธอ
ถือว่าน้องๆเนี่ยเก่งมากๆเลยครับผม แฟนคลับก็คอย support นะแฟนคลับเยอะนะ ยอดวิวก็เยอะด้วยนะตอนนี้ สี่จุดสอง ล้านวิวแล้ว
หยดน้ำตา ช้าลงหน่อยได้ไหม
เห็นหน้า
ขอให้เธอหันไปก่อน และอยากจะร้องแค่ร้องให้หมดใจน้ำตา ช้าๆลงหน่อยเพราะฉัน
เป็น T-Pop ในรอบหลายๆปีที่แบบคนไทยกลับมาฟัง T-Pop สำหรับผมเนี่ยก็ต้องยุคแกมิกาเซ่อะไรเงี้ย ถือว่าก็ต้องชื่นชมคนที่แบบว่า รวบรวมน้องๆทั้งเจ็ดคนเนี่ยมาอยู่ด้วยกันนะครับ อืม เราอ่ะไม่ได้เป็นแฟนคลับแบบตัวยงยังรู้สึกดีเลยนะฮะ ครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับเพลงหยดน้ำตาของวง โฟร์อีฟ นะครับก็สำหรับการได้รับชมครั้งแรกเนี่ย ก็ต้องบอกว่ารู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจที่ T-Pop ไทยเนี่ย พัฒนามาไกลแล้วนะครับก็กลับมาบูมอีกครั้งกลับมามีเพลงที่คุณภาพน้องๆทั้งเจ็ดคนเนี่ยเชื่อได้เลยว่าผ่านการฝึกฝนผ่านการเรียนรู้มีประสบการณ์ต่างๆในการร้องเพลงถึงจะทำออกมาได้ดีแบบนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของแฟนคลับนะเชื่อว่า แฟนคลับ โฟร์อีฟ เนี่ยหลายๆคนเนี่ยน่าจะ so proud กับน้องๆเขานะครับที่สามารถ represent สามารถทำผลงานออกมาแบบนี้นะครับเป็นอีกหนึ่ง T-Pop ที่เชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะกลับมาฟังนะครับมาฟังแนวๆนี้นะครับก็ยังสำหรับเราอย่างที่บอกครับว่ากลิ่นอายแบบนี้เป็นกลิ่นอายแบบแกมิกาเซ่ยุคแบบ สองพัน อะไรเงี้ยที่แบบเออ HONGTAEได้ฟังนะครับแต่ตอนนี้ได้มาเจอ โฟร์อีฟ ก็ถือว่า รู้สึกดีขึ้นนะฮะแล้วก็แฟนคลับเนี่ยเขาบอกว่าแฟนคลับภูมิใจใน โฟร์อีฟ มากนะครับเป็นแบบเกิร์ลกรุ๊ประดับประเทศนะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ คือหลายๆคนยังไม่ค่อยได้สนใจพอได้มาฟังเพลงนี้เนี่ยอาจจะเข้ามาเป็นด้อมของ โฟร์อีฟ อีกนะครับก็ยังไงใครที่ยังไม่ได้ฟังนะครับก็มาฟังกันได้เพลงหยดน้ำตานะครับเชื่อว่าจะทำให้คนเนี่ยมาหลงรัก โฟร์อีฟ อย่างแน่นอนนะครับก็ฝากกดติดตามน้องๆด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันถ้าใครมีข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยจ้า